สิบบาทก็ยิงไม่ถูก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  <laughs> บอสดีกว่าเรา สิบบาทก็ยิงไม่ถูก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  <laughs> ตรงไหนวะน่ะ สิบบาทก็ยิงไม่ถูกสิบบาทก็ยิงไม่ถูก วะ สิบบาทก็ยิงไม่ถูก วะ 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 วะสิบบาทก็ยิงไม่ถูก วะ